สวัสดีครับเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วในชั่วโมงวิชา หน้าที่พลเมืองป .4 กับคุณครูนพรัตน์งอนจำปาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรครับ หรือในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองครับ หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเป็นสิ่งที่แสดงออกอย่างชัดเจนนะครับ ว่าแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านมิใช่เป็นเพียงคำพูดหรือตัวอักษร หากแต่สามารถนำมาปรับใช้ได้ ผ่านการกระทำของพระองค์ท่าน ดังนั้นหลักการทรงงานของพระองค์ท่านจึงเป็นต้นแบบในการปฏิบัติตนให้เกิดเป็นผลอย่างรูปธรรมนั่นเองครับในชั้นเรียนประถมศึกษาปีที่ 4 เราจึงต้องศึกษาเรื่องหลักการทรงงานที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และนำมาปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ เราจึงต้องศึกษาอยู่ 2 เรื่องด้วยกันครับ 1. ประโยชน์ส่วนรวม 2. พออยู่พอกินครับ 1. ประโยชน์ส่วนรวม หรือเรียกสั้นๆว่า การมีจิตสาธารณะนั่นเองครับ ประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักการทรงงานที่สอนให้เรารู้จักการเสียสละเวลา และความสุขส่วนตัว เพื่อปฏิบัติงานให้สำเร็จครับ ถึงแม้จะไม่มีคนเห็น หรือได้รับคำยกย่องสรรเสริญ โดยการดูแลและรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม สังคมและสิ่งแวดล้อมเสมือนประโยชน์ของตนเองครับ แนวทางการนำหลักการทรงงานเรื่องประโยชน์ส่วนรวมไปใช้ในชีวิตประจำวันกับตัวเรา เอาไปใช้อย่างไร เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ 1. ช่วยให้ทำงานกลุ่มได้สำเร็จลุร่วงตามเป้าหมายที่กำหนด 2. เข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เช่น การปลูกป่า การช่วยกันทำความสะอาดลานวัด โรงเรียน และชุมชน ถ้าเราปฏิบัติผลที่เกิดขึ้นหรือผลที่เราจะได้รับ ตนเองจะมีความภาคภูมิใจ งานก็สำเร็จลุร่วงตามเป้าหมายที่กำหนด แต่ถ้าไม่ปฏิบัติเลย ผลที่เราจะได้รับ ตนเองก็จะไม่มีความภาคภูมิใจ งานก็ไม่สำเร็จลุร่วงตามเป้าหมายนั่นเองครับ กิจกรรมที่เป็นการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม มีอะไรบ้าง เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เด็กๆจะต้องนำคำเหล่านี้ไปเขียนลงในแผนภาพในใบงานครับ มีอะไรบ้าง 1. บริจาคถุงยังชีพให้ผู้ประสบภัย คำว่าถุงยังชีพก็คือข้าวสารอาหารแห้ง หรือสิ่งของที่จำเป็น 2. ร่วมปลูกต้นไม้ในชุมชน 3. ใช้สินค้าที่ผลิตในชุมชน 4. เก็บขยะในสวนสาธารณะ 5. ช่วยกันจัดเก็บหนังสือในห้องสมุดชุมชนครับ พออยู่พอกิน พออยู่พอกินเป็นหลักการทรงงานที่มุ่งหวังให้ประชาชนได้มีชีวิตที่หลุดพ้นจากความทุกข์เข็ญ โดยเริ่มจากการเสด็จเยี่ยมประชาชนทุกหมู่เราในทุกภูมิภาคของประเทศไทย และได้ทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของราษฎรด้วยพระองค์เอง จึงทรงสามารถเข้าพระราชหฤทัยในสภาพปัญหาได้อย่างลึกซึ้งว่ามีเหตุผลมากมายที่ทำให้ราษฎรตกอยู่ในวงจรแห่งทุกข์เข็ญ จากนั้นได้พระราชทานความช่วยเหลือให้พสกนิกรมีความอยู่ดีกินดี พระปรีชาสามารถในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำให้คนไทยทั้งหลายได้ประจักษ์ว่าแนวทางพระราชดำริในพระองค์นั้นเรียบง่ายปฏิบัติได้ผลเป็นที่ยอมรับโดยทั่วกันครับ แนวทางการนำหลักการทรงงานเรื่องพออยู่พอกินไปใช้ในชีวิตประจำวันกับตัวเราเอาไปใช้อย่างไร 1. ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย 2. ซื้อเฉพาะสิ่งของที่จำเป็น ถ้าเราปฏิบัตินะครับผลที่เกิดขึ้นเราก็จะมีเงินออมนะครับแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติเลยไม่มีเงินออมไม่มีเงินเก็บเงินก็ไม่พอใช้ครับ เด็กๆลองมาทำกิจกรรมเรื่องพออยู่พอกินกันครับเด็กๆดูภาพนะครับมีภาพกอไก่กับภาพขอไข่นะครับภาพกอไก่จะเป็นภาพเด็กนักเรียนกำลังปลูกผักสวนครัวด้วยตัวเองนะครับส่วนภาพที่2จะเป็น ผู้หญิงกำลังใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะครับดูคำถามข้อที่1ครับภาพใดปฏิบัติตนได้สอดคล้องกับหลักการทรงงานเรื่องพออยู่พอกินเด็กๆคิดว่าภาพไหนครับ ภาพ กอไก่นั่นเองนะครับต่อไปข้อที่2การปฏิบัติตนที่เหมาะสมตามภาพที่นักเรียนเลือกจะเกิดผลดีอย่างไรครับ ได้ผักสดสะอาดนะครับไว้รับประทานปลอดภัยต่อสุขภาพและประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยครับ จบแล้วครับเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไป เด็กๆได้ข้อคิดอะไรไปบ้าง ให้เด็กๆนำข้อคิดเหล่านี้เอาไปเขียนลงในใบงานให้ถูกต้องด้วยนะครับ หลังจากเด็กๆทำงานเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปโน้ตชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่ส่งเข้ากลุ่มรายวิชาหน้าที่พลเมืองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ